หลุมศพของกษัตริย์ไวกิ้งนะ ไม้กางเขนหินนะคะเที่ยว
ฝรั่ง
ฝรั่งเที่ยวฝรั่งก็จะพาลูก มาอ่านข้อมูลของสถานที่นะคะ Haraldshaugen นี่ค่ะไวกิ้ง เสาหินที่อยู่รอบๆก็จะเป็นตัวแทนของเหมือนกษัตริย์ เมืองเล็กเมืองน้อยที่ช่วยต่อสู้นะคะ ชื่อของกษัตริย์นะคะ ความสวยงามก็แล้วกันนะคะ
Strekk hetta over hodet og stram til.
อาหารบนเรือนะคะ ขนมปังไส้กรอก ข้างบนนู้นนะจะเป็น หลุมศพของกษัตริย์ไวกิ้งนะ พ่อลูกขึ้นไปนู่นแล้ว มาไม่ดูเลย ฮะ
Jeg går
นี่
Veien.
สามันจะไหน
Og begravde døde.
ตรงนู่นก็จะเป็นพัดลมที่ผลิต ไฟฟ้าจากพลังงานลมนะคะ นี่ ยูทูบเบอร์คู่แข่ง
New YouTube.
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้กางเขนหินนะคะ น่าจะเก่าแก่มากใช้ เหล็กดามไว้แล้วทางนู้นก็จะเป็น อนุสาวรีย์นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลค่ะ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ของนอร์เวย์ก็จะเป็นทะเลเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ จะให้ดูนะคะวิถีฝรั่งเที่ยว ฝรั่งเที่ยวฝรั่งก็จะพาลูก มาอ่านข้อมูลของสถานที่นะคะ Haraldshaugen นี่ค่ะ นี่ อันนี้ ก็จะเป็นประวัตินะคะ
1220.
1220, ja.
Ble han vist en gravhaug med en
นี่
gravkammer der han var
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
sørge
เป็นยุคไวกิ้ง
etter
ประวัติความเป็นมายังไงใช่ไหมคะ ก็คือว่าสมัยก่อนนะคะก็จะเหมือนประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆที่จะมีหัวเมืองเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็กษัตริย์ ฮารอนฮอสเกนเนี่ยก็เป็นกษัตริย์หรือว่าเป็น king ที่ strong นะคะแข็งแรงที่สุด ก็ได้รบแล้วก็รวบรวมหัวเมืองใหญ่น้อยนะคะ จนเป็นนอร์เวย์ในปัจจุบันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่สวยงามก็เป็น อนุสาวรีย์นะคะ ระลึกถึง กษัตริย์นอร์เวย์สมัยยุคไวกิ้งนั่นเองค่ะ อากาศดีอยู่นะ ทีนี้นะคะแม่นุชก็จะพาเข้าไปข้างในอนุสาวรีย์นะคะ เสาหินที่อยู่รอบๆก็จะเป็นตัวแทนของเหมือนกษัตริย์ เมืองเล็กเมืองน้อยที่ช่วยต่อสู้นะคะ นี่ ก็จะแสดงชื่ออะไรไว้ ตัวแทนจากเสาหินที่อยู่รอบๆนี้นะคะ อากาศเป็นใจมากก่อนกลับ นี่ ก็จะเป็น ชื่อกษัตริย์ต่างๆนะคะ ที่ช่วย ต่อสู้ สามีว่างั้นฟังแว่วๆมา ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาหินอ่อนนี่ก็จะมีชื่อ นะคะคิงหรือว่ากษัตริย์แต่ละคนแต่ละท่านเอาไว้นะคะ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ ตรงนี้ก็คือ ฟรีค่ะ นี่ ชื่อกษัตริย์ ของนอร์เวย์ เคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะ เมื่อสักประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะ ก็เดินรอบๆ ข้างหลังไม่รู้ทางนี้ก็จะเป็นทะเลค่ะ จะเป็นทะเล ไม่รู้ว่าเสาหินทั้งหมดกี่ต้นนะ แต่กี้ก็ไม่ได้อ่านมา <laughs> เอาเป็นว่าเรามาเที่ยวชมดูความสวยงามก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสาหิน หินแกรนิต หินทราย หินอ่อน สีต่างๆนะคะ เพราะว่านอร์เวย์เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง หินต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นการบูรณะฟื้นฟู ขึ้นมานั่นเองค่ะ อ่ะ นู่น นี่ค่ะ ก็จะเป็น ชื่อของกษัตริย์นะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านค่ะที่นี่ เดินมาจะรอบแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงปลาย winter ก็อากาศก็ ค่อนข้างจะยังหนาวอยู่ ก็เดินมาถึง ทางเข้าอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ มาถึง ตรง โค้งตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นี่เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน
Til minne om Harald Hårfagre som samlet Norges fylker til ett rike, reiste nordmenn denne stenen
นี่ ขึ้นไป พ่อลูกนะคะ
Hatten.
เขาอ่านข้อมูลกัน ก็จะเมื่อปีราวๆ1872นะคะ กษัตริย์ ฮารอน <laughs> นี่แหละ รวบรวมนะคะเมืองเล็กเมืองน้อย เป็นนอร์เวย์นั่นเอง นี่ วิวจากข้างบนนะ ยูทูบเบอร์คู่แข่งช่องคุณแม่ขาชาแนลนะ เขาก็ถ่ายของเขาเหมือนกันนะ วิวมุมสูงจากด้านบนนะคะ นี่ ไปแล้วพ่อลูก เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง <laughs> นี่ค่ะ วิว เมือง Haugesund ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ฝังร่างของ กษัตริย์นะคะ จริงๆแล้วสถานที่ที่เขาต่อสู้ก็คืออยู่ที่สตาวังนะคะที่เป็นดาบสามเล่ม แต่ว่าก็มาเสียชีวิตที่นี่นะคะ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของ คิงเนี่ยของกษัตริย์ที่รวบรวมนอร์เวย์เป็นหนึ่งเดียวนั่นเองค่ะ ตามมาทำงานก็ได้เที่ยวด้วยค่ะ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการเที่ยวนี่อนุสาวรีย์กษัตริย์นอร์เวย์นี่ค่ะ ประวัติคร่าวๆก็เหมือนที่มนุษย์บอกไปนั่นแหละนะคะ ผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่นี่ก็ไม่ต้องเสียค่าเข้านะคะ ไปกันค่ะ ขอบคุณที่ให้ประเทศ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กับพวกเราได้อยู่อาศัยกันนะคะ สาธุ
Ulver håper ikke de blir.
For din egen sikkerhet ber vi deg følge med på vår sikkerhetsvideo som nå blir vist på skjermene i salongen.
อาหารบนเรือนะคะ ขนมปังไส้กรอก อร่อยไหม ที่เรือเฟอร์รี่นะคะ เรือลำใหญ่มากลำอะ <laughs> ลำใหญ่มากนะมีขายทุกอย่างค่ะ <laughs> ชุลมาได้เลย